ดีใดไม่มีโทษดีนั้นชื่อว่าดีเลิศ ทำดีไม่ได้ดี เพราะดีนั้นมีโทษ จึงไม่พ้นไปจากทางสายกลาง การดำเนินสมถะไม่ใช่ไม่ดี แต่ดีนั้นมีโทษ สมถะเปรียบน้ำที่ในแก้ว คือไม่มากไปกว่านั้น นั่นคือทางตัน เมื่อออกทางปัญญา คือสมถะบวกวิปัสสนา จึงเปรียบน้ำที่ในมหาสมุทร ซึ่งก็แตกต่างกับราวฟ้ากับดิน เพราะเป็นอำนาจกฎไตรลักษณ์ จึงมีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ มีสุขมีทุกข์ มีสรรเสริญมีนินทา ทำปัจจุบันให้ดี และก็ให้ปล่อยวาง เพราะวิมุตติอาศัยสมมุติอยู่ สมมุติไม่เที่ยง เป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน ถ้าไม่มีสมมุติเสียงเดียว นั่นก็หมดปัญหา